สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้รายการพ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำ พระสมเด็จวัดระฆัง ช่วงปลายของยุคปลายบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรไนย มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับ เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นพระสมเด็จที่มี เรียกว่า สบายเงินสบายทองนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่า สบายเงินสบายทองนะครับ แต่เท่าที่พ่อใหญ่มหาได้ศึกษาค้นคว้านะครับ ที่เราเห็นเป็นแผ่นเล็กๆ เหมือนโลหะทองเหลืองนี้นะครับ เป็นส่วนเกินเป็นเนื้อเกินของ เศษพระพุทธรูปที่ช่างหล่อเขาขัดถูตกแต่งพระพุทธรูป นะครับ ในสมัยนั้นย่านฝั่งธนมีโรงหล่อพระ หล่อพระพุทธรูปทองเหลืองค่อนข้างเยอะนะครับ โยมข้างวัดที่เปิดโรงหล่อ พระพุทธรูปนะครับ เมื่อหล่อเสร็จเขาก็จะมาขัดมาถูมาเอาส่วนเกิน ของพระพุทธรูปออกนะครับ บางช่างบางโรงงานบาง กลุ่มเขาก็จะเอาเศษโลหะทองเหลืองนี้รวบรวมไว้แล้วก็ไปก่อรูปเป็นพระพุทธรูปขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง บางท่านบางโรงงานเมื่อเขาขัดถูเสร็จเขาก็นำมาถวายเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับ ทราบว่าพระคุณสมเด็จท่าน ทำ พระสมเด็จวัดระฆังขึ้นนะครับ อยากจะเอามาถวายเป็นมวลสารเขาก็เอามานะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จก็เอามาบดมาขยำมาขัดมาถูให้เป็นเศษเล็กๆ แล้วก็ รวมเป็น เนื้อผงมวลสารขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจึงเรียกว่าผงสบายเงินสบายทอง นะครับ คติความเชื่อด้านแบบนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับเพื่อนๆหรือแม้สมัยนี้แหละครับ เวลาเราเท หล่อพระพุทธรูปเนี่ยเขามักจะเอาเบ้าหลอม หรือ เบ้าที่เป็นตัว เทโลหะทองเหลืองเททองคำหรือว่าเทส่วนผสม ลงเบ้าหลอมเนี่ย เขามักจะไม่เอาทิ้งนะครับเขาทุบเสร็จเขาก็จะที่เป็นเศษอิฐเศษปูนหรือว่าเศษดินเหนียวเนี่ยเขาก็จะเอาไปไว้ที่วัดเอาไปไว้ในใต้ฐานพระอุโบสถที่วัดนะครับ หรือไม่ญาติโยมสมัยก่อนเขาก็นำเอากลับไปบ้านนะครับไปไว้ที่หิ้งพระกราบไหว้บูชา เขาจะไม่นิยมเดินเหยียบหรือว่าเอาไปทิ้งนะครับพวกแผ่นปูนพวกแผ่นอิฐพวก ดินเหนียวพวกอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องเบ้าหลอมหล่อหลอมพระพุทธรูปนะครับ เขาจะไม่นิยมเอาไปเหยียบ หรือว่าไม่นิยมเอาไปทิ้งนะครับ เพราะถือว่าเป็นตัวต้นแบบเป็นตัวหล่อหลอมเป็นตัวเบ้าหลอม พระพุทธรูปนะครับเราชาวพุทธทำใจไม่ได้ที่จะเอาไปทิ้งเฉยๆนะครับหรือเอาไป โยนทิ้งที่ใดที่หนึ่งนะครับ ท่านก็มักจะเก็บเอาไว้ที่วัดนะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้ หรือพวก เม็ดหยกก้อนหยกนะครับที่คนในสมัยโบราณเมื่อแตกหักชำรุด เขาก็จะเอาไปไว้ที่วัดนะครับเอาไว้ที่โคนต้นโพ หรือเอาไว้ส่วนใดส่วนหนึ่งที่วัดนะครับ หรือเจ้าบุคคลสมเด็จท่าน รับ การถวายจากพวกชาวจีนพ้นทะเลที่ทำเม็ดหยกแตกทำรูปเทพเจ้าแตกเนี่ยก็จะเอามาบดผสมเป็นมวลสารขึ้นมาใหม่ลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นคติความเชื่อของคนมาตั้งแต่โบราณนะครับเราจึงเห็นเรียกว่าสบายเงินสบายทองนะครับลักษณะอย่างนี้ นะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้ก็ขึ้นสนิมแล้วนะครับเนี่ย เป็นลักษณะขึ้นสนิมแล้ว ดูคลาสสิกนะครับเนี่ยขึ้นสนิมแล้ว ดูเนื้อเอานี้ดูเนื้อใหม่ๆนะครับเพื่อนๆเป็นเนื้อผงปูนเปลือกหอย ผงดินสอพองดินสอเหลืองผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิทิเจผงตรีนิสิงเหนะครับ แปลกนะครับพ่อใหญ่มหาทดลองด้วยน้ำขมิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆนี่น้ำขมิ้นสามรูสามขุมเลยนะครับนี่1 2 3นะครับนี่เหลืองนะครับนี่4ตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ 5 6นะครับนี่ เจาะด้านข้างนี่6หลุมนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะพิสูจน์ว่า เหลืองหรือไม่เหลือง ก็ปรากฏว่า ออกมาเหลืองนะครับเพื่อนๆพระองค์นี้ เห็นไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ไม่ใช่ว่าท่านจะเป็นพระแท้นะครับ หรือพระไม่แท้ประการใดเพียงแค่เป็นบทพิสูจน์ทดลอง ด้วยความสมัครใจพ่อใหญ่มหาจะวงเล็บอยู่เสมอว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พ่อใหญ่มหานี้ทดลองทุกรูปแบบนะครับครูบาอาจารย์ท่านว่าทางไหนดีก็ทดลอง สมเด็จด้วยน้ำขมิ้นอย่างเงี้ยหรือแม่เหล็กดูดหรือกล้องพันเอก นะครับ แบบไหนที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำ พ่อใหญ่มหาก็ทดลองหมดเลยครับเพราะเรา เชื่อเราศรัทธา แต่เรามีปัญญาประกอบพ่อใหญ่มหานี้สะสมพระสมเด็จแบบบ้านๆนะครับจึงพิสูจน์ ทุกอย่างเพื่อให้เกิดความสบายใจแล้วก็ครอบครองอย่างสบายใจ พระของพ่อใหญ่มหาจึงดูไม่สวยงามนะครับดูไม่สวยงามหักยุบเย้าเว้าแหวงแตกหักชำรุดไปบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นพระแบบบ้านๆอย่างองค์นี้นะครับนี่ เราเห็นเส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจกนี้เลือนลางนะครับนี่ แต่เราเห็นซุ้มระฆังได้สมมาตรกับองค์พระดูสวยงามนะครับนี่ เส้นซุ้มระฆัง แล้วก็ดูพระพักตร์เนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นวงรีเลยนะครับเหมือนไข่ เป็นรูปไข่เลยนะครับนี่ เราก็จะเห็น เกศนี้จดที่ซุ้มระฆังนะครับ พระอุระนี่ผึ่งผายสวยงามนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีเกล็ดโลหะทองเหลืองหรือสบายทองนี่แหละครับเพื่อนๆด้านในนี่ก็ม้วนนะครับด้านในแขนก็ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับ พระบาทนี่ก็สวยงามตรงกับมุม ศอกแขนตรงนี้นะครับ ขณะเดียวกันเราก็เห็นนะครับนี่ ฐานคมชัดฐานคมชัดนะครับ แล้วก็ ฐานสิงห์นี่ก็เป็นคมขวานเลยนะครับนี่เพื่อนๆฐานสิงห์เนี่ย เป็นคมขวานเลยนะครับเนี่ย มีขารำไรนะครับ ฐานสิงห์ก็มนทื่อเลยนะครับเนี่ย มีลักษณะคราบสนิมที่เกิดจากโลหะทองเหลืองก็เห็นชัดนะครับ สวยงาม นะครับ เราดูเนื้อหาด้านในนะครับ เนี่ย ผงปูนเปลือกหอย ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังเนี่ยผงอิทธิเจเนี่ย ผงตรีนิสเหเขาก็รวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นเนื้อเดียวกันนะครับนี่ สวยงาม เราดูเนื้อด้านบนนะครับดูขอบการตัด เราจะเห็นเม็ดดำอยู่นะครับนี่เห็นเม็ดดำ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำก็มีนะครับ ดูลักษณะเนื้อผ้านิโยไปด้านหน้านะครับลักษณะการตัด ขอบพระโยไปด้านหน้า ดูบนดูล่าง เราดูเนื้อด้านล่างนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ลักษณะการโยการแตกการหลุด ร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูอีกมุมนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ ที่เห็นเป็นเรื่องเหลืองนะครับ2จุดนะครับตรงนี้พ่อใหญ่มหา เอาขมิ้นลงนะครับพิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้น อย่างว่าเลยครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ได้เจาะหลังหรือเจาะหน้านะครับเจาะด้านข้างนะครับ คือถ้าแตกของท่านอยู่แล้วเป็นรูอยู่แล้วนะครับ สะกิดนิดนึงก็เอาขมิ้นลงนะครับนี่2หลุมเหลือง ด้านบนนี่1หลุมนะครับตรงนี้ ท่านเป็นหลุมของท่านอยู่แล้วนะครับสะกิดออกแล้วก็เอาขมิ้นลง แต่ว่าด้านนี้3หลุมเลยนะครับเพื่อนๆด้านนี้นะครับ1หลุมตรงนี้นะครับ2หลุม3หลุมนะครับนี่6หลุมทั้งหมดองค์นี้ก็ปรากฏว่าก็เหลืองหมดนะครับไม่แดง เห็นไหมครับ เนื้อขาวใสเขียวเลยนะครับนี่เนื้อปูนเปลือกหอยของแท้เขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับกายภาพเขาก็จะขาว ขาวนวลอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเราก็จะเห็นเป็นคราบ เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับนี่ คราบน้ำมันตังอิ้ว คลุกเคล้าด้วยปูนเปลือกหอย ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมัง ผงอิติเจผงตีนซึ่งเหนะครับแล้วที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือ เรียกว่าสบายทองนะครับ ถ้าเราดูลักษณะอย่างนี้เราก็จะเห็นรอยปูไตรำไรนะครับนี่ เรียกว่ารอยปูไตนะครับ รอยปูไตรำไร สวยงามนะครับแต่ละจุดนี้คลาสสิก คลาสสิกมากนะครับ พ่อใหญ่มหาก็จะ ทดลองนะครับขออาราธนาท่าน ทดลอง พ่อใหญ่มหาคิดว่าลักษณะอย่างนี้ต้องมี เหล็กไหลไผ่ดำ เม็ดเหล็กไหล เหล็กน้ำพี เหล็กไหลเข้าตอกพระร่วงหรือแม้กระทั่ง เพชรหน้าทั่งนะครับเนี่ยต้องมีไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะรูปแบบเนื้อหา พ่อใหญ่มหาก็ทดลองมาเยอะมากมายพอสมควรนะครับ ถ้าองค์ไหนคิดว่า เหลืองก็เหลืองนะครับคิดว่าแดงก็แดงถ้าพ่อใหญ่มหาผ่านกระบวนการมาแล้ว 99.99 นี่ทายถูกนะครับเพื่อนๆองค์นี้เราก็ลองสัมผัสอาราธนาท่านดูด้วยแม่เหล็ก ไฟฟ้านะครับเพราะว่าแม่เหล็กแรงสูง ท่านมีไฟฟ้าสถิตนะครับแล้วก็มีเรียกว่า เหมือนตัวเราเนี่ยนะครับตัวเราเนี่ยก็มีแรงโน้มถ่วงนะครับตัวเราเนี่ยตัวมนุษย์เราพ่อใหญ่มหาเพื่อนๆ FC เนี่ย หนึ่งมีแรงโน้มถ่วง เรานอนเราว่ายน้ำเราวิ่งเราเดินเรากระโดดที่เราทรงตัวอยู่ได้ในรูปแบบกิจกรรมที่เราทำ ก็เพราะว่ามีแรงโน้มถ่วงหนึ่งแล้วสองเราก็มีแรงแม่เหล็กไฟฟ้านะครับแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะดูดซับพลังจักรวาลโมเลกุลอะตอมนิวเคลียสอิเล็กตรอน หรือว่า ปรมาณู เล็กๆทุกอย่างที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านี่พลังงานแม่เหล็กสามารถดูดจับติดนะครับเพื่อนๆสิ่งเหล่านี้ ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนี่ยหรือแม้ กระทั่ง นิวเคลียร์อ่อนนะครับ แล้วก็นิวเคลียร์เข้มนี่รวมเป็นสีนะครับนิวเคลียร์อ่อนนิวเคลียร์เข้มคือทำให้เราแตกต่างกันมีเยลมียีนมี DNA ที่แตกต่างกัน เพราะพลังงานนิวเคลียร์ในตัวของแต่บุคคลนะครับ พลังงานนิวเคลียร์อ่อนนิวเคลียร์เข้มเนี่ยเขาติดมาตั้งแต่เรา ปฏิสนธิแล้วนะครับขนาดนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ มันละเอียดมันละเอียดมากนะครับมันละเอียดมันอ่อนมันจนไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ มาตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่แล้วนะครับพลังงานสีพลังงานนี้ ด้วยความเคารพนะครับเรามาศึกษาร่วมกันพ่อใหญ่มหาคิดว่า องค์นี้จะต้องมีพลังงานทั้งสีนี้แน่นอนนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆมีนะครับแต่อ่อนนะครับเพื่อนๆนี่ดูอีกรอบนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ โน้มเอียงมาแบบอ่อนๆนะครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับนี่มาแบบอ่อนๆนะครับ ดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆองค์นี้ มีแต่อ่อนก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆก็ถือว่ามี ขนาดตัวท่านนะมีโลหะทองเหลืองเต็มไปหมดนะครับ มีโลหะทองเหลืองเต็มไปหมดแต่ว่าตัวพระเองท่านก็มีแร่เหล็กนะครับมีแร่เหล็กไหลไผ่ดำมีมวลสารดังได้กล่าวมาเนี่ยมีอยู่ในตัวองค์พระเนี่ยเห็นไหมครับ เมื่อเรามีแรงโน้มถ่วงทั้งสี่ตัวเราก็มีธาตุทั้งสี่นะครับธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ในพระก็มีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆในพระท่านก็มีธาตุทั้งสี่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเมื่อธาตุทั้งสี่มาอยู่ในตัวเรา เราทำความดีเราอยู่ในศีลธรรมจรรยาอันดีงาม เราก็เหมือนมีจานดาวเทียมรองรับพลังจักรวาลมายังตัวเรานะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆดูแล้วถ้าถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ